สบายดี
สบายดีพี่น้อง อากาศร้อนกินเจียวมะม่วงส้มมะม่วงโอ้มะม่วงกันหน่วยเยอะขนาดเลยมะม่วงเกาะมะม่วงขมิ้นตามฤดูเนาะ
ส้มคือเนื้อแท้ สาวนอม สาวนอมเอาม่วงมาสู่กินพี่น้อง
มามา
เอาไว้เอาไว้
มะม่วงผสมไปเลยนะต้องมะม่วงแก้วกระสอบไปเลยเนาะ
มาไอติ่งมาแล้วค่ะ
อืมไว้เพิ่มมะม่วงอะ
มาถ่ายเครื่องมาซื้อส่งมาไว้
อ่า หมอเพน
บอกแพนโทรมา
สาวนี่ต้องไปหาเจ้าเลยฮะเสี่ยวฮะ
เออเออมันลงมาแล้วแหละ
อืม
เราโทรหาเจ้าแล้วบ่
ยังยัง
เราใช่เจ้าสองแสน
เออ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 มากินส้มนี่
มามามา
เจ้าฟ้าแล้วลงไปท่ามันงามเด้อที่รถท่ามันงามฮะ
นุ่งเครื่องนี่ไว้
เออเออ
มาอยู่ผ่านเอาไว้
เข้าไว้แล้วพอนี้
สบายดีอะ <laughs> วะ
เอาเอาเอา
ท่ามันงามแบบแล้วจะแล้วเจ้าก็ย่างมากกว่าเท่าแค่คุ้งฮะ
อืม
สบายดีพี่น้องมากินส้มน้ำสารน้อมเด้อ
มาไหมแซ่แซ่บขนาด
เออเออ
แจ่วหัวผักบัวบ่เห็นแจ่วปะเด้อ
ถ้วยยาวถ้วยลึก
อืม
กินส้ม
เงื่องไปบ่บ่ให้ไก่เงื่องเอาเป๊ไปนำเนี่ย
ให้พรสวะ
โอ้เครื่องเสียงท่าแล้วเนาะเพิ่นมากับเมียเพิ่นบ่
ข้ามไปเอาแล้วโบก
กำลัง
ไปกับอีเฮือง
มะเขือเหลืองเนาะเนี่ยหาข้าวอ่ะ
ไปดิ
มาเอื้อมแล้วปลาได้ตามหุ้งเลยก่อย
สบายดีเด้อล่ะ
ไปถ่ายเครื่องก่อนไปไปนุ่งเครื่องถ่ายเครื่องก่อนก็ก็เปื้อนไปอันนี้ไปไหม
โอ้ยผัวอยากไปโสดเด้สาดผัวบ่ให้ไปนำ
มาถ่ายเครื่องก่อนจะไปไป
ลักไปลักไปทางลุ่มผูขึ้นใต้ผู
เลยยินละ บอกลากก็ได้บ่เห็นแล้วนะ
เมกเอ้ยเมกเอ้ย
ขึ้นไปมันทุกเดี๋ยวครับอีอะ
อืม
จะเอ
มันเปิดอ๋อแบ่งให้เฮ้
ไว้นี่ก็เขามึงโทรศัพท์กับพ่อไว้นะ
ย่างเอาไว้ดีกว่า
ไปแล้วเมื่อแล้วล่ะ
ตะวันนั่นน่ะเอออ่าเอาไปมาแก้ค่อย
ส่วนที่พ่อปลูกอันนั้นอยู่ปลูกมันต้นอยู่
สวนนี่ได้
อืมสวนร่มนี่เงินมันก็เอาหนูป้ามันว้า
ต้มมี่
ก็จะปลูก
เออ
หืม
พวก
แถวเดียวเราบอกก็จะปลูกกันต้นนะ
พวกบ่หาให้กิน
สอง
สองแถวบอก
สองเส้นเนี่ย
อืมสองเส้น
พวกบ่หาให้กินเนาะ
จีไปทางนี้ก็ไปตัวยังมั่งไปให้มันเห็นอยู่
เอาไปเนาะเอาเอาไว้เอาเลย
ให้ขึ้นเมื่อน้ำมีอ่า
เอาแม่เอ้ยเอาแม่เอ้ย
อืมเอาแวนเอ้ยคักกะแท้เอ้ยคักเอ้ยแน่แท้
อ่ะ เบนไปใกล้
เอาแบบไปไล่หมูบอกเพศโทรมาพี่น้องเอ้ยลมเลี้ยกับเพิ่นแป๊บหนึ่งขอโทษขออภัยนะพี่น้องเอ้ยปั๊บออกบาดเดียว
อืม
อาเบนบ่อยู่อาเบนไปใกล้
ให้น้ำอาละพี่น้องคนบางคน
อาเบนไปใกล้
เอาแวนไปไล่ผี ผีมา ผีมาตื้อๆมาผู้อยู่ลุ่มผู้
อืม อืม
นั่นเอาแวนก็มา
แม่กับแก
เออ
เอาแหวนไปไล่โพติ้งเด้อ
เออ
ปกติงี้มาจับอีล่าอีล่าบ่นุ่งส่งหา
อืมคือบอก
กินมะม่วงนี่ลูก นี่มะม่วง
มันใบส้มให้มันกินนะ
แม่นอบเอามานี่มากินม่วงเนาะ
ใส่คานอให้มันนะ
ขนอยแล้วมันเค็ดขวบมาละอะ
คนเยอะ
กินมา
นี่เสี่ยวสั่นบ่มานี่
มาแล้วอยู่เพื่อนโอนใหญ่ก็จะมาลิมากับเมียเราเรามากับเมียเรา
อ่ามันเพื่อจะเอามาพี่จ้ะ
เอาไง
อ่าเพราะว่ามาจะรูดนี่
เออบ่แม่นเที่ยวเพิ่นสิมาลงมาหาเฮา
มาหาผัวผัวบ่อยู่มาตอเมียต้อนรับ
อืม ละอายอย เป็นวัดอยู่พี่น้องสวัสดีป้าลุงยังลูกสวัสดีป้าลุงสวัสดีป้าลุง
คะแนนโปเปบ่เป็นละ
สวัสดีป้าลุงไปหอผู้
มีแต่ผู้ฮ้อง
ผู้ลุงบ่มหอว่ะ
มีแต่หูมีแต่ผู้ฮ้องสายป่วน
อืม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 
มากินเจ้ามังส้ม
ลูกมะม่วง
เจ้ามังม่วง
มาไอ้บอม
ม่วงแซ่บได้
มายืมมือมาโลดบ่เป็นหยังยืมมือใส่เอา
แซ่บไหม
มือมือใส่แล้ว
ปานใดดอก
อืมมือมือใส่อะไรก็ได้
กินน้ำเปียงน้ำเปิ้งแล้วก็ยาแล้วมันบ่อยากดีในท้อง
มาผสมไปเดี๋ยวได้พอดีกิน
อืมเพื่อ
อืม
เนี่ยเอาไปตามบ่
พอดีแล้ว
บ่ฮู้นะ
เอามาให้นก
เออนึกว่าเอาไปตาม
อืมมันหุงซุก หุงซุกไปต่ำในได้ง่าย
ไว้ให้นก
ลงลง
ไม่นก
นกมากก็ได้ค่ะ
อืมมักกินหามาขุมนิ่งก่อนมามา
เนี่ยก็
มาขุมนิ่ง
อันนี้จ้ะ
โอ้ยเขากำลังฮะ
เออจะมาก็มี หากบ่มีมากเลยได้มาก
มีอะไรมากมันก็เห็นอยู่
อืมมีเหรอ
มักซุก
อืม
มีอะไรอยู่นะฮะมาดีป้าลุงเอออ่าเอ๊ะบัดอยู่ซองแม่บายดีดีจะได้
อืมธรรมดาเนาะเป๊ะ
อยู่ซองพ่อกะบัดดีจ้าป้าลุง
อืม
ลกพักด้วยจ้าเพิ่นว่า
อืมเปิดบ้านน้ำหลังแล้วเนาะ
เราคักปะ
ดำจากว้าวไม่ยาก
อารมณ์บ่ดี
พ่อมันจูดกินเยื่อมันนะ
อืม
แบบเขาเห็นกล้องกันสบายดี
อืมถ้าเรื่องเราเป็นไรเป๊ะปะลอยปะลอยเลย
กับกวน
รู้เฮายังบ่ว้าวเลย
อืม
ห้องแม่เป็นระบบ
อืมเป็นแต่แม่ม แม่มขอยากจะนมนะมีแต่แม่ม โทรศัพท์ผัดอ้อซับซับแล้วแม่ก็พ่อมาห้องไม่แต่ว้าวไม่แต่บอกห้องแม่รู้ห้องแม่
น้องบ่เป็นน้องไม่ง่ายเด้
อืม
โอ้แตกมานี่
ห้องเป็น ห้องเป็นกับห้องแอะแอะแอะเบิด
อืม
เออกว้าว
อืมยังเป็นก็เจ้าว่าลูกเอ้ยสามปียังทันละวะว่าเสือสิลูกเจ้าว่าซะ
อืม
ผู้ชายมาอยากงาน
มันยังไม่ได้ห้องสองปีครับห้องระบบยัง
ฮอนแล้ว
เอาละ
อืม
อ่า
สองปีเย็นวันที่สองนี่เลย
บ่
อืม
อืม
อืมมาบส้มมันก็กินได้ละมันพอดีกินมะม่วง
โอ้ย
มามาพี่น้องแซ่บ
เอาละแท้
ย้ายไม่ตาตั้งไส้ซื้อมันสาวพันยุบไปแล้วย้ายขึ้นไปพุ่นบ่นี้
ของเผยก็ยุบเบิดว่าแต่ของเจ้า
ของอีเป้มนะหาลี่กับมือไม่ยุบได้
แล้วปลูกก่อนติจะบ่ยุบของเอยโตแถวใต้นะก็เจ้าว่ายุบเบิดเฮส่วนใต้ฮะ
อืม
เอยโตไอตาลอย เอยตาเอยโมยุบเบิดของเรา
เออมันเป็นของกัน
เฮ็ดได้จะฮู้อันเฮาไปปลงศพเด้อซะก็เจ้าซุ่มในเรื่องพัก
อืม
ก็เจ้ารอพัดตั้งไส้กันนะยุบเบิดว่าโอ้ก็ว่าแต่ของกันยุบของเผยก็ยุบเนาะว่ะ
ของจูนี่แบบบ่ยุบหา
เป็นน้ำปลูกปลูกปลูกก่อนติอืม
ของอีเกียด ปลูกก้อนตีของอีเกียดกะ
เขาพูดก่อนนะ
ปลูกช่วงมันฮ้อนเนาะ
อืม
ของอีเกียดกะของอีเกียด
มันห้องก็บ่เป็นเลย
อืมคือผักบงเลยเนาะยามหนาวมันก็บ่ขึ้น
กะ อีเกียดก็ลี่แล้วฮะ
กันฮ้อนประทั่งไว้ผักบง
อืม
เสือมันลี่พักหาพักมันส่งหน้าน่ะได้
โลเฮยแล้วผักอันนี้ซะ
ตัวห้าพัน
เออ ไปขายอยู่เมืองโลซิพุ่นนะฮะ
อะไรมา
อืมผักห้อมกันลงแล้วตัว
อ่า
โลห้าพันหนึ่งมันนะนั่นได้อ่ะเฮ็ดพัน
แล้วเจ็ด
โลกวานนี่มันซื้อเนี่ยจะชิปมันนะ
มากินแม่
อืม
วานนี่ค่ะ
กิน
ขาย วานได้ชิปเออมาฮอด
มื้อซืน
ขายมือก้อนนะมาบ่าสองสามมื้อในโลกอีสานโลกไปแล้วบัดนี้
มันตกน้อยเนาะไปจงไว้กินมาซะ
จุงกระทงกระเท่งอะไร
อืมเอาไปซื้อมือสองพันมาหน่อยนึงเนาะ
เอ้ยอะ
ผักบัวผักบัวปลูกไว้กินเนี่ยจะจากงาน
อืม
เออเอาปลูกถึงบ้าน
ตรงบ้านนะบัวยังสิปลูกกระถางในหมอนหาขายนี้
ปลูกอยู่ทางบ้าน
หลังนี่ค่ะ
ไทยอันนั้นเขาบอกเฮาเขาจะแห่เขาบ่ได้เอาหัวมันปลูกเลยนก เขาซื้อเป็นต้นใหญ่มันนี่มาชีใกล้สิลงหัวแล้วค่ะ
โล
ป่าจุดโล
โอ้ประจำลูก
ป่าจุดระบงเลย
มันเพชรได้
เบิ่งเป็นต้นเลย ออกมาก็เป็นผักบัวคือเก่า
มากินแม่
อืม
อยากป้อนแม่เพื่อนพี่น้อง
นี่ไงเพิ่นเครื่อง
แม่วงเลยสะเฮาบอกหาเรามาปลูกหาแตกแล้วค่ะเราเอามาปลูกนานหนึ่ง
ดื้อแล้วมึงกว่าแม่
มากินแม่
โอ้ย
อื
โอ้ยโอ้ยหวนละแม่ก็ได้เอ้ยอยากป้อนแม่
หวดไปแล้ว
มากิน
พี่น้องเอ้ย
มาค่ะ
อิ่มแล้วพี่น้องกินส้มก็ได้ กินหลายก็บ่ได้ กินพ่อยายาก
อืม
สุจำหลายลูกสุจำหลาย
ชิลาพี่ลาน้องก็ได้น้องปูเป้ลาพี่ลาน้องกับแม่ได้ไว้บายอันบายบายปลาลุงไว้
อืมเอานอกมา
ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้าสานุกาจักเมื่อใดสิได้สองคืนเนาะกู้คืนได้อยู่บ่
จังว่า ยังบ่ฮู้เลยบ่มีแวว
ฮะเบอร์เจ้าได้สะ
เบอร์นะเหี้ยเลย
เอ
ได้จูดไหม
กัน ซื้อ
อ
เบอร์ไทยมา
เออจูนไม่ให้กับเจ้าจูนให้อยู่ไทยแล้วได้เออ
จูดอยู่ไทยแล้ว อยู่ลาวะ
ให้ FC และจูนให้เพิ่นจูนให้หาเพิ่นจูนให้ก็ฝากมา
บอกเข้าเครื่องเพิ่นก็ได้ แต่เฮาพิมพ์มันข้อความเด้งอะไรเพิ่นส่งมาให้นะ
เออเอาเข้าเครื่องเพิ่นเออ เออกาขออาศัยเพิ่นหั่นแหละผู้คนอยู่ไทยหั่นแหละ ให้เพิ่นเป็น
อันบอกอีมีว่าจะบอกอีมีซื้อมาจะอยู่เบอร์เบอร์ไทย
ให้เพิ่นเป็นธุระให้ หลายคนได้ไปทำงานได้ก็เจ้าไปทางเลยเอ้ยเวก็ว่าไปทางเวียง
คือย้อน
ไปกัก
หนองคายก็เปิดเลยจ้ะ
ใจ
เออ ไปกักตัวคืนหนึ่ง
เข้าไปคือก็ยังไปทางแยงทางหนองคาย
นั่นแหละเฮาไปกักตัว
คือย้อนไปได้
ตรง
อีโบหมู่อีน้องนี่ก็ไปแล้วไปเฮ็ดเวียกเลยกรุงเทพจะเข้าไปทางเลยว่าสิถามเขาอยู่
ยนต์ก็ได้
เอาที่ย้อนไป
บ่บ่ได้คิดย้อนไปนะเขาข้ามบ้านเฮาบ่เขาลักข้ามมาเลยก็บ่ฮู้
เท่าแก่ข่าวมาหับห้องเอาได้
อืม
อืม
บ่เอ้ยแหวนนี่บ่มีเฒ่าแก่ห้ามห้องแล้ววะเพราะว่าเฮาหั่นเราเอาเบอร์โทรให้เบอร์บ่ได้เอาให้แล้วว่าประสานงานกับเขาเอง เขาเฮ็ดให้เบิดมีแต่เฮาเสียให้เขา
อืม
ไปกักตัวอยู่อยู่คืนเดียวหนึงอยู่ไทย เพราะว่าเฮามีใบซักยาครบ3เข็มนี่ซะละวาว
อืม
อืม
แล้วก็ใบตรวจโควิดละวาวค่ะ
แนวมันเลย
กวดสุขภาพ กวดโควิดอีอีเว่จ้ะ
เออ เออเอาแว่หั่นแหละได้อยู่สาบ่เห็นว่าสิยากครับว่าพื้นอยากไป เคยอุ่นใหญ่อะเอออุ่นใหญ่น่ะได้ไปอยู่หั่นนะไปอยากไม่มนต์น่ะไปได้อยู่กักตัวคืนเดียวนึงเนาะพอกักอยู่
ที่
ยามคืน
อืม
ขี่ยนต์ไปได้อันนั้น
บ๊ายบายเด้อพี่น้องติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า
บายจ้าจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย